จะให้ดูพร่ากุ้งนะครับ กุ้งแบบเยอะมาก นี่มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย ร้านนี้ต้องโทรจองโต๊ะนะครับ ถ้าไม่จองโต๊ะเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้โต๊ะสูงมากเลยนะครับ ถ้ามาถูกทางก็จะเจอทางลงห้วยแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นเขาอีกรอบหนึ่ง ข้างๆจะเป็น สระน้ำ ถ้ามาไม่เจอนี้แสดงว่ามาผิดทาง ถึงแล้วร้านเจ๊เล็กส้มตำห้วยมหา รถเต็มเลยวันนี้ขนาดเป็นวันธรรมดานะเนี่ย ร้านเจ๊เล็กส้มตำห้วยมหาดอยู่บนเขาภูดอน นี่เป็นร้านเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งด้านบนด้านล่าง ฝั่งนู้นจะเป็นที่นั่งด้านบน ตรงนี้จะเป็นที่นั่งด้านล่างนะครับ วิวจะเห็น ภูเขาด้านล่างด้วย วันนี้เราจะลงไปนั่งด้านล่างกันนะครับ ได้เมนูมาแล้ว เดี๋ยวไปสั่งกัน ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำห้วยมหาดนะครับ เมนูที่แนะนำเลยก็คือจะต้องสั่งนะพร่ากุ้งดิบนะครับ อร่อยมาก แล้วก็จะมี อีก นี่แหนมซี่โครงทอดแต่วันนี้หมดนะครับ จะเหลือแต่ปีกไก่ทอดก็จะสั่ง ถ้ามาเราก็จะสั่ง3อย่างเนี่ย1 2 3อย่างเนี่ย พร้อมกันเป็นเบส แล้วก็นอกจากนั้นจะอยากกินอะไรก็จะสั่งเพิ่ม วันนี้จะลองสั่งเป็นส้มตำไทยกับตำ ผักรวมแคบหมูมานะครับ เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือพร่ากุ้งนี่เมนูเด็ดประจำร้านเลย จานนี้ราคา 200 บาทนะคะ อันนี้เป็นตำผักรวมแคบหมู แล้วก็อันนี้เป็นส้มตำไทย ชุดพร่ากุ้งเขาจะมีผักมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย จะให้ดูพร่ากุ้งนะครับ กุ้งแบบเยอะมาก นี่มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย ประมาณแบบ 20-30 ตัว แล้วก็ด้านล่างจะมีผักนิดเดียว จะมีเครื่อง น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะครับ เนี่ยอร่อยมาก ถ้ามาที่เนี่ยแนะนำให้สั่งอันนี้นะครับ อันนี้เป็นตำผักรวมนะครับ ก็จะใส่เป็นกุ้งแล้วก็แคบหมูมาด้วย
กลางมา
อันนี้ก็อร่อยนะ ครั้งที่แล้วเคยสั่งไปรอบนึงละนานละ ครั้งนี้มาก็ลองสั่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นปีกไก่ทอด อีกเมนูหนึ่งอ่ะจะเป็นซี่โครงหมู แต่ว่าวันนี้เขาหมด ก็เลยสั่งมาได้แต่ปีกไก่ทอดนะ วันนี้สั่งมาประมาณ4อย่าง
จำไม่ได้เหรอ
เสียดายนะครับ วันนี้โทรมาแค่จองโต๊ะแต่ว่าไม่ได้สั่งอาหารไว้ ก็เลยไม่มีแหนมซี่โครงหมูนะครับ เหลือแต่ปีกไก่ทอดนะครับวันนี้ ซี่โครงแหนมซี่โครงหมูหมดอ่ะอดกินเลย
หมูคอหมูย่างมันน่ากินนะ
นี่นะครับพร่ากุ้ง
เอาไหมล่ะ
กุ้งแบบเยอะมาก นี่ตักกินกันไปแบบ
แต่เอาจริงก็พอแล้วนะแต่มันเยอะด้วย
3-4 รอบแล้วครับ ยังมีกุ้งเหลือเยอะอยู่มากเลย
สามคน พี่ขวัญลองชิมอันนี้ดิมันเหมือนยำ
ถ้ามานะครับแนะนำให้สั่งเมนูนี้เลยเด็ดมาก
ชิมยำสิ
ร้านนี้ต้องสั่งพร่ากุ้งนะครับ
เหมือนยำ ไม่มีปลาร้าดีเนาะมีเก้าอี้แบบนี้
ตำผักรวมนะครับ มีกุ้งมีหมูกรอบมีผัก
ตอนหนูไปอุดรหนูเห็น
นี่
คนจีนนี่แหละ
ชิมชิมชิม
เขาเอาแบบ
เหมือนเคยสั่งไปรอบนึงแล้วนะครับ อร่อยนะ เดี๋ยววันนี้จะลองชิมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตำผักรวมรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ
แล้วก็มีแบบ
จะเปรี้ยวนำนิดนึงนะครับ แล้วก็หวานตาม อร่อยครับ อร่อย
ดูแล้วมันน่าจะไปตรงฝาเปิดทูพัสอะตรงขอบขอบเนี้ยหมดเลย
อันนี้เป็นตำไทยนะครับ ตำไทยเขาจะออกหวานนำนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเปรี้ยวเค็มตามนิดเดียวนะครับแต่จะออกหวานนำ
น้ำดำอ่ะ
จานนี้รสชาติไม่ติดหวานนะครับ จะออกเปรี้ยวนำเลย ไม่ติดหวานนะครับ อร่อยมาก ถ้ามาแนะนำให้สั่งจานนี้นะครับ ตักกันไปคนละ 5-6 รอบแล้วยังเหลือกุ้งอีกเต็มเลยเห็นไหม แบบจานนี้คุ้มจริงๆ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมกับข้าวเหนียวเครื่องดื่มเส้นหมี่แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับก็รวมอยู่ที่720 บาทครับ